เรื่องผีผี เรื่องอสรพิษดำ ประพันธ์โดยภูตเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPongThai โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่สิบหก ตอนแกล้งทิพรดา อังคณามองทิพรดาด้วยความชิงชัง เมื่อเห็นเดินเกี่ยวก้อยกับอรัญธรรม ชื่นชมธรรมชาติในยามเช้า เธอคิดหาทางกลั่นแกล้งให้ผู้มาเยือน เกิดความกลัวแล้วรีบเดินทางกลับโดยเร็ว ครู่หนึ่งได้แอบซุ่มดูอยู่หลังพุ่มไม้ เมื่อเห็นอรัญธรรมกับคนรักเดินใกล้เข้ามา เธอแกล้งเขย่าต้นไม้เบาๆ พร้อมกับทำเสียงครางฮือๆ อรัญคะ คุณได้ยินเสียงอะไรไหมคะ แล้วต้นไม้ตรงนั้นทำไมมันสั่นด้วย ทิพย์ ทิพย์กลัวค่ะ หญิงสาวจับมือคนรักเอาไว้แน่น ใบหน้าซีดขาวด้วยความกลัว อรัญธรรมหยุดมองด้วยความแปลกใจ ไม่มีอะไรหรอกครับ อาจจะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ วิ่งไปชนตรงนั้นก็ได้นะ แล้วเสียงฮือๆล่ะคะ เหมือนเสียงคนไม่สบายหนักค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ว่าเป็นอะไรกันแน่ ชายหนุ่มทำท่าเดินเข้าไปดูหลังพุ่มไม้ อังคณาตกใจ ไม่คิดว่าเขาจะใจกล้า จึงรีบขยับตัว หลบออกไปโดยเร็ว ในเวลาเดียวกันทิพรดาฉุดมือใหญ่เอาไว้ ใบหน้าสวยส่ายไปมา เธอกลัวว่าหลังพุ่มไม้อาจจะมีสัตว์ร้ายซ่อนอยู่ อย่าเข้าไปเลยค่ะ ถ้ามีสัตว์ร้ายเราจะแย่นะคะ ทิพย์กลัวหรือครับ ค่ะ เราอยู่ใกล้ป่าขนาดนี้ อาจจะมีตัวอะไรหลงเข้ามาก็ได้นะคะ กลับเข้าบ้านเถอะค่ะ หญิงสาวแสดงความหวาดกลัวออกมาอย่างชัดเจน อรัญธรรมไม่รู้ว่าเพราะอะไร จึงโอบเอวคอดเข้าไปยังตัวบ้าน หากว่าคนทั้งสองหันมาดูข้างหลัง อาจจะช็อกต่อร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวเป็นกระเซิง ยืนจ้องด้วยดวงตาแดงก่ำ แม้ว่าเป็นภาพที่จางจนเกือบจะเลือนลางก็ตามที แต่ก็มีความน่ากลัวไม่น้อย หลังจากรับประทานอาหารเช้า อรัญธรรมขอตัวไปถ่ายภาพในป่า แม้ว่าอรุณจะขอตามไปด้วยเพื่อเป็นผู้ช่วย แต่ชายหนุ่มขอไปคนเดียว โดยอ้างว่าเพื่อสะดวกในการทำงาน แล้วหอบอุปกรณ์ต่างๆ จากไปอย่างรวดเร็ว พิมวิภาถอนใจเฮือกก่อนจะหันมายิ้มกับอุไร ที่ยังคงก้มหน้ากวาดลานบ้านด้วยความขยันขันแข็ง เกิดเป็นพ่อเป็นแม่มีแต่ความทุกข์ เราหรือเป็นห่วงเขาทุกฝีก้าว ลูกกลับไม่รับรู้ถึงความรู้สึกของเราเหนื่อยหัวใจเหลือเกิน อย่าคิดมากเลยจ้ะคุณพิมพ์ คุณอลันเป็นคนเก่ง เอาตัวรอดได้ คงไม่มีอะไรทำอันตรายได้หรอกค่ะ อุไรจับมือนุ่มของผู้มาเยือนชาวกรุง เป็นการปลอบใจ จึงได้รับรอยยิ้มเจือนๆตามมาอีกครั้ง ส่วนอังคณาเห็นว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะทำคะแนนจึงเข้ามาเอาอกเอาใจ แต่อุไรรู้ทัน พยายามที่จะขวางเมื่อเห็นว่าลูกทำเกินไป ป้าพิมพ์ขาอย่าคิดมากเลยค่ะ จะทำให้เราไม่สบายใจนะคะ มานี่เถอะค่ะ อังจะช่วยนวดคลายเส้นให้นะคะ อังไปอบรมมาจากในอำเภอเลยนะคะเนี่ย หญิงสาวฉวยมือพิมพ์วิภาให้มานั่งที่แคร่ใต้ถุนบ้าน แต่หญิงสูงวัยกลับลังเล เธอไม่ชอบต่อนิสัยบุ่มบามของลูกสาวผู้ใหญ่ จึงลุกขึ้นยืน อังคณาทำท่าจะกดบ่าอีกครั้ง อุไรเห็นท่าไม่ดี จึงรีบเข้ามาปราม ไม่เอาหน้าอัง คุณพิมพ์ไม่อยากนวดตอนนี้หรอก แม่จะรู้อะไร ป้าพิมพ์เดินทางมาทั้งวัน อาจจะปวดเนื้อปวดตัวก็ได้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ อังช่วยนะคะ ไม่ต้องหรอกจ้ะ ป้าอยากเดินเล่นมากกว่า หนูทิพย์จ๊ะ พาป้าไปตรงโน้นหน่อย ป้าเห็นดอกไม้ป่าแล้ว สวยจริงๆนะลูก อังคณาทำหน้าไม่พอใจ เมื่อพิมพ์วิภาไม่สนใจต่อความหวังดีที่เธอมีให้ จึงได้แต่สะบัดหน้าพรืด แล้วเดินย่ำเท้าตึงๆจากไป อุไรถึงกับหน้าเสีย ไม่กล้าพูดอะไรออกมา นอกจากก้มหน้าก้มตากวาดใบไม้เช่นเดิม ทั้งที่เจ็บปวดในใจต่อการกระทำของบุตรสาว ถัดไปตรงท้ายบ้าน ผู้ใหญ่บุญเลิศกับอรุณกำลังมองไปที่ป่าที่เห็นลิบๆอยู่เบื้องหน้า และไกลออกไปเห็นยอดภูเขาสูงต่ำ ความหนาทึบเรียงเป็นแถวยาว สลับซับซ้อนจนน่ากลัว อรุณรับรู้ถึงกลิ่นอาย สิ่งเร้นลับบางอย่างที่ซ่อนเร้นเอาไว้ ภูเขาที่เห็นนั่นต่อกันเป็นแนวยาวจริงๆนะ ผมอยากรู้จังว่าด้านหลังภูเขานั้นเป็นอะไรกันแน่ อ๋อประเทศเขมรครับ ภูเขาที่เห็นเป็นเส้นกั้นพรมแดนระหว่างสองประเทศ ไม่มีใครข้ามไปได้หรอกครับ ทั้งสัตว์ป่าแล้วยังมีไข้ป่า เป็นแล้วไม่รอด เพราะกลับออกมารักษาไม่ทันครับ ผู้ใหญ่บุญเลิศเอ่ยด้วยน้ำเสียงเนิบเนิบทว่าในตาเหม่อลอย คล้ายกับมีอะไรบางอย่าง ที่จะกล่าวออกมา แต่เขาไม่พูด อรุณขยับเท้าไปข้างหน้าอีกนิด แต่แล้วเหมือนว่าเห็นอะไรบางอย่าง เป็นสีดำยาวๆ เคลื่อนที่ผ่านหน้าไปอย่างรวดเร็ว เอ๊ะ อะไร มีอะไรหรือครับคุณอรุณ ไม่รู้เหมือนกันนะ เพียงแค่ได้รับรู้จากการบอกเล่าเท่านั้น ผู้ใหญ่บุญเลิศหน้าซีดด้วยความกลัวจึงดึงมืออรุณเอาไว้จนแน่นและพาออกมาจากที่ตรงนั้น อย่าเข้าไปนะครับ มันอาจจะเป็นงูก็ได้ งูหรือ ถ้าเป็นงูมันต้องตัวใหญ่มาก แล้วนี่อารันจะเจอหรือเปล่า ผมชักเป็นห่วงลูกเสียแล้วสิ ความหวาดวิตกได้เกิดขึ้นทันที หัวอกของผู้เป็นพ่อมีแต่ความห่วงและหวง หากว่าลูกเป็นอะไรไป เขาจะทำอย่างไร ล่ำๆจะเกณฑ์ผู้คนตามไป หากแต่ยั้งความคิดนั้นเอาไว้ กลัวผู้ใหญ่บุญเลิศจะหาว่าเวอร์เกินเหตุ ผมก็เดาไม่ถูกเหมือนกันครับ แต่คุณอรันบอกว่าไม่เคยเจอสัตว์อะไรที่น่ากลัวเลย เรามาทางนี้ดีกว่าครับ ผมจะพาไปดูที่ลำธาร น้ำใสมากเลย จริงหรือ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องชวนสาวๆไปแล้วล่ะ นานทีปีหนจะได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดเสียที คงจะสนุกน่าดูเลยนะ แม้ว่าในใจยังเป็นห่วงบุตรชายที่หายเข้าไปในป่า แต่อรุณก็อยากจะลืมความรู้สึกนั้น ด้วยการออกไปชมความงามตามธรรมชาติ อรุณจึงไม่รอช้าไปหาพิมพ์วิภาที่ยังคงเดินชมนกชมไม้อย่างเพลิดเพลิน โดยมีทิพรดาอยู่เคียงข้าง เมื่อสองหญิงต่างวัยเห็นเขาเท่านั้นต่างส่งเสียงแล้วยิ้มให้ คุณมาดูดอกไม้นี่สิคะ สวยจัง แต่ไม่มีกลิ่นเลย ครับ ผมรู้ว่าผู้หญิงต้องคู่กับดอกไม้ แต่มีสิ่งที่น่าสนใจกว่านี้ พิมพ์ หนูทิพย์จ๊ะ ผู้ใหญ่บุญเลิศ ชวนไปเที่ยวที่ลำธาร บอกว่าน้ำใสมาก อยากไปดูไหมล่ะ ดีสิคะ ทิพย์ชอบเล่นน้ำค่ะ เมื่อหญิงสาวรับรู้ เธอตื่นเต้นที่จะได้เห็นลำธารตามธรรมชาติ เต็มเต็มตาเสียที ซึ่งพิมพ์วิภาเองก็มีอาการเช่นเดียวกันกับว่าที่ลูกสะใภ้ต่างพากันเดินจูงมือเข้าไปในบ้าน อังคณาเขม้นมองด้วยความไม่พอใจ บัดนี้เธอเกลียดทิพรดาที่สุด ถ้าเป็นไปได้อยากจะไล่ไปให้พ้นๆ เห็นทีว่าเธอจะต้องสร้างสถานการณ์ให้น่ากลัวยิ่งขึ้น อังจ้ะผู้ใหญ่บุญเลิศชวนพวกเราไปเที่ยวที่ลำธาร เธอจะไปด้วยกันไหมจ๊ะ อาคันตุกะสาว เอ่ยชวนด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม แรกทีเดียวอังคณาไม่อยากจะร่วมเดินทางไปด้วย ทว่าเธอก็อยากเป็นที่เอ็นดูแก่พ่อแม่ของชายที่แอบรัก จึงรับคำอย่างเหนื่อยๆ ก็ได้ค่ะ แต่ฉันเห็นจนเบื่อ ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลย นอกจากน้ำก็มีปลาว่ายไปมา ข้างล่างก็เป็นหินกลมลื่นๆ แล้วก็มีตะไคร่สีเขียวเกาะเต็มไปหมด อังคณาเล่าด้วยใบหน้าเบื่อๆ เพราะไม่อยากจะไปที่นั่น ด้วยเหตุผลส่วนตัวก็คือ ชิงชังทิพรดาและรังเกียจที่จะเดินลังท้ายเหมือนเป็นคนใช้ที่คอยติดตามเจ้านายแต่ขัดความต้องการของพ่อแม่ไม่ได้เพราะกำชับให้เธออำนวยความสะดวกแก่ทุกคน หนูอังอยู่ที่นี่เห็นมาตั้งแต่เกิดนะสิแต่พวกเราไม่เคยเห็นก็อยากไปดูว่าจะสวยงามสักแค่ไหนแม่อุไรล่ะไปด้วยกันไหมจ๊ะพิมวิภาพูดเป็นกลางด้วยเสียงนุ่มๆสมเป็นกุลสตรีอังคณาได้แต่ชื่นชมแต่ไม่กล้าพูดออกมาขณะที่อุไรยกมือขึ้นปาดเหงื่อบนใบหน้าพร้อมกับปฏิเสธเสียงเบาไม่ดีกว่าจ้ะฉันขอเตรียมอาหารมื้อเที่ยงเอาไว้รอนะจ๊ะเอฉันมีความรู้สึกว่าเอาเปรียบแม่อุไรยังไงก็ไม่รู้งั้นฉันไม่ไปดีกว่าปล่อยให้เด็กๆกับผู้ชายไปกันเถอะไม่ต้องกังวลหรอกค่ะคุณพิมพ์ไปเถอะแค่เพียงครู่เดียวเองทางนี้ฉันจัดการได้จ้าอุไรยืนยันด้วยเสียงหนักแน่นว่าเตรียมอาหารคนเดียวได้พิมพ์วิภาจึงเดินตามทุกคนไปอย่างขัดขืนชั่วครู่มีสายลมพัดกรูมาแล้วหอบเอาเศษใบไม้ที่กวาดกองเอาไว้ให้ลอยขึ้นไปบนอากาศและตกลงมาเกลื่อนกลาดลมอะไรเนี่ยพัดเสียจนใบไม้กระจุยแล้วนี่อะไรว้ายคราบงูอุไรร้องลั่นเมื่อจับคราบงูเข้าไปเต็มๆแล้วขว้างออกไปสุดแรงคราบงูนั้นลอยตามหลังคณะของผู้ใหญ่บุญเลิศไปอย่างช้าๆราวกับว่ามันมีชีวิตกระทั่งตกลงบนฝ่าเท้าของหญิงลึกลับที่มองทุกคนด้วยดวงตาวาวโรจน์แต่แล้วมีลมพัดมาวูบหนึ่งกันโชกพัดผ่านพัดร่างนั้นจนกระเพื่อมแล้วค่อยๆจางหายไปเหลือทิ้งไว้แต่เพียงคราบงูเก่าจนเกือบผุพัง ทันทีที่เห็นลำธารมีน้ำใสเปี่ยมล้นตลิ่งโดยทั้งสองฝั่งเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อยแล้วก็มีเฟิร์นขึ้นแทรกแซมสลับกับดอกไม้ป่าเล็กๆที่ส่วนก้างซอกซอนออกมาจากร่องรอยแตกของดินดำที่ชุ่มชื้นฉ่ำอวดความงามตามธรรมชาติทุกคนต่างตื่นเต้นกันยกใหญ่ทิพรดาย่ำเท้าเหยียบลงไปในท้องน้ำที่เย็นฉ่ำน้ำเย็นมากเลยค่ะป้าพิมพ์นั่นสิทั้งเย็นทั้งสวยดูสิน้ำไหลเป็นละลอกแล้วมีดอกไม้ลอยตามไปด้วยสวยงามจริงๆเลยนะพิมพ์วิภาพลอยตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่เห็นโดยไม่ทันสังเกตเห็นอังคณาที่แบะปากออกอย่างสุดเบื่อแล้วเลี่ยงห่างออกไปเธอนั่งแกว่งเท้าแรงๆเป็นการระบายความโกรธขณะนั้นงูสีดำตัวใหญ่ ได้ว่ายเข้ามาหาเธออย่างรวดเร็วมันอ้าปากขยายกว้างตั้งท่าจะงับเท้าแต่พลาดเป้าไปอย่างน่าเสียดายเพราะเธอเอาเท้ากวนน้ำให้เป็นวงกลมอังอังมานี่เร็วลูกเสียงผู้ใหญ่บุญเลิศเรียกดังๆหญิงสาวหันไปมองทำหน้าเบื่อๆพร้อมกับสะบัดตัวลุกขึ้นสายตาที่มองไปยังกลุ่มคนกรุงเทพมีแต่ความชิงชังต่อจากนี้ไปเห็นทีว่าคงญาติดีกันไม่ได้แน่เพราะรู้ว่าพิมพ์วิภาไม่อีนางขังขอบกับตนเลยไม่รู้ว่าพ่อจะเรียกทำไมสงสัยให้ไปรับใช้พวกผู้ดีตีนแดงแน่ๆพ่อนะพ่อทำไมถึงอยากให้ลูกเป็นคนใช้เขานักหญิงสาวบ่นด้วยใบหน้าบึ้งตึงแต่ไม่อาจรอดพ้นจากสายตาของพิมพ์วิภาไปได้จึงรู้ว่าลูกสาวของผู้ใหญ่บุญเลิศคงไม่ชอบพวกตนแน่ เรียกลูกสาวทำไมหรือข้าผู้ใหญ่หญิงสูงวัยมาดผู้ดีหันมาถามผู้ใหญ่บุญเลิศด้วยความสงสัยขณะที่ผู้ใหญ่บ้านแดนไพรกำลังวักน้ำขึ้นล้างใบหน้าแล้วลุกขึ้นยืนแม้รูปร่างจะไม่สูงเท่าอรุณแต่ความสมส่วนเต็มไปด้วยมัดกล้ามชวนมองไม่น้อยผมเห็นกล้วยน้ำว้าสุกตรงริมตลิ่งลูกใหญ่กำลังกินเชียวจะให้อังไปปลิดมาให้ลองชิมรับรองว่าหวานหอมมากอุ้ยไม่ต้องหรอกค่ะลำบากเปล่าๆไม่ยุ่งยากหรอกครับอังน่ะอยู่ใกล้กับกล้วยกอนั้นพอดีอังขึ้นตลิ่งไปปลิดกล้วยสุกมาสิคุณคุณจะได้ชิมผู้ใหญ่บุญเลิศส่งเสียงสั่งลูกสาวเหมือนเป็นเรื่องปกติอังคณาทำหน้าหงิกแต่เมินไปมองทางอื่นในใจได้แต่สาปแช่งด้วยความชิงชังหนังพวกบ้าตั้งแต่แกมาที่นี่ทำให้ฉันลำบากจริงๆหญิงผู้มีจิตใจไม่ดีบ่นออกมาเบาๆแต่ไม่มีใครได้ยินเกรงว่าจะถูกตำหนิจากทุกคนนั่นเองเสียงหัวเราะประสานเสียงกันเป็นระยะอังคณาได้แต่ค่อนในใจว่ามีความสุขกันเสียจริงต่างจากตัวเองที่ต้องลงมือปิดกล้วยให้ออกจากขั้วอีกด้านหนึ่งของเครือกล้วยมีงูตัวเล็กๆเกี่ยวพันกันแน่นแต่อังคณาไม่เห็นหลังจากปลิดกล้วยออกจนหมดเธอจึงเอาวางลงในใบตองแล้วห่อเข้าหากันจากนั้นจึงนำมาส่งให้พ่อด้วยใบหน้าเรียบนิ่งทุกคนหันมามองต่างขอบคุณเป็นการใหญ่ขอบคุณมากนะจ๊ะอังกล้วยลูกโตจริงๆเปลือกเหลืองสีสวยมากเลยนะคะป้าพิมพ์จ้าหนูทิพย์เราได้กินกันสดๆเลยนะเนี่ยลองดูหน่อยนะคะคุณอรุณฉันปอกเปลือกให้นะคะขอบใจมากนะผู้ใหญ่นี่ครับช่วยรับไปหน่อยครับผมชอบกล้วยสุกคาต้นมันหวานดีครับแค่กล้วยสุกกลายเป็นความสุขของครอบครัวเล็กๆไปแล้วต่างจากอังคณาที่ชิงชังเธอมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกินไม่มีใครต้องการทั้งที่พยายามเข้าไปแทรกหวังแต่เพียงว่าให้อรุณหรือพิมพ์วิภาเมตตา แต่ทุกคนกลับถอยหนีเธอ มันเกิดอะไรขึ้น หรือเห็นว่าเธอเป็นหญิงชาวบ้านผู้ต่ำต้อย ไม่สมควรที่จะเข้าใกล้ นางทิพรดา แกคือคนแรกที่ฉันจะเอาให้หนักเลย คืนนี้แหละ เตรียมตัวเอาไว้ให้ดี ฉันไม่ปล่อยให้แกลอยนวลหรอก <laughs> อรัญธรรมกลับเข้าบ้านเกือบหกโมงเย็น ทุกคนต่างรอรับประทานอาหาร ทันทีที่เขาก้าวขึ้นมา ชายหนุ่มหงุดหงิดที่เห็นอังคณาพยายามนัวเนีย คอยช่วยจับโน่นจับนี่ออกจากตัวเขา เธอเอาใจเสียจน เขากลัวทิพรดาจะเข้าใจผิด คุณอรัญคะ อังเอากล้องไปวางให้นะคะ เสื้อตัวนอกนี่ก็เหมือนกัน ถอดออกก่อนเถอะค่ะ อังจะซักให้นะคะ ไม่ต้องหรอกครับ ผมทำเองได้ ชายหนุ่มปฏิเสธด้วยเสียงนุ่มๆ เพราะเกรงว่าผู้ใหญ่กับภรรยาจะไม่สบายใจ เพราะเขาต้องอาศัยอยู่ที่นี่อีกหลายวัน แต่ดูเหมือนว่าอังคณาจะไม่พอใจ เธอพยายามใกล้ชิดกับเขาให้มากยิ่งกว่าเดิม ซึ่งทิพรดารู้สึกแปลกปราบในใจ จนต้องเลี่ยงออกมานั่งปล่อยอารมณ์ที่ริมระเบียง เพียงครู่เดียว พิมวิภาก็ตามมาด้วยความเป็นห่วง ป้าพิมพ์ ป้ารู้นะ ว่าหนูทิพย์ไม่สบายใจ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ป้าพิมพ์ขา อย่าปากแข็งไปหน่อยเลยนะป้าคิดว่าหนูอังนี่แหละ คืองูในความฝัน พยายามที่จะจับตาอรัญ เฮ้อ ไม่รู้ว่าจะลอดปากเหี่ยวปากกาไปได้หรือเปล่านะ ถ้าทางฝ่ายหญิงลุกซะจริง คำปรารภของหญิงสูงวัยกลายเป็นว่าเพิ่มความทุกข์ให้แก่ทิพรดามากยิ่งขึ้น แต่ยังคงเชื่อมั่นในตัวคนรักว่าไม่ใช่คนเหลวไหล และมีความหนักแน่น แล้วก็รักเธอแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น หากว่าเขาจะพลาดท่าก็ถือว่าเป็นกรรมของทิพย์ค่ะ โธ่หนูทิพย์ ป้าไม่ยอมหรอกนะ คนที่ป้ายอมรับให้เป็นสะใภ้ก็มีเพียงหนูทิพย์คนเดียวเท่านั้น หนูจงจำเอาไว้นะลูก แม้ว่าพิมวิภาจะให้คำมั่นสัญญาว่าต้องการเธอเป็นสะใภ้แต่เพียงผู้เดียว แต่ทิพรดาก็อดหวั่นใจไม่ได้ แต่ก็ต้องปลงหากว่ามีเหตุเกิดขึ้นจริงๆ เธอจะต้องทำใจยอมรับต่อสภาพความเป็นจริง ซึ่งไม่อาจฝืนโชคชะตาที่กำหนดไว้มาแล้ว คืนนั้นทิพรดาเข้านอนเร็ว แต่ในกลางคืนกลับรู้สึกอยากเข้าห้องน้ำ และห้องน้ำของที่นี่อยู่ข้างล่าง ต้องลงมาเพียงลำพัง เพราะเกรงใจพ่อแม่ของคนรัก ถ้าอลันทำอยู่ด้วย เธอคงเรียกให้เขาพาไป แต่คืนนี้ชายหนุ่มกลับไปนอนที่กระท่อมท้ายไร่ ในมือเธอมีเพียงไฟฉายเป็นแสงนำในการเดินเท่านั้น ทิพรดาก้าวลงจากบันไดช้าๆ ความมืดที่รายรอบตัวทำให้เธอจินตนาการไปต่างๆนานา หลังจากจัดการกับธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว หญิงสาวเดินกลับก่อนที่จะขึ้นบันได เสียงอะไรบางอย่างดังขึ้น และสร้างความตื่นตระหนกให้แก่เธอไม่น้อย ฮือ ฮือ เพียงแค่ได้ยินดูเหมือนว่าขนบนร่างกายพร้อมใจกันลุกฮือขึ้นมา ทิพรดายืนตัวแข็งทื่อ ก้าวขาไม่ออก หัวใจเต้นแรงจนแทบประทุออกนอกอก เธอกวาดตามองไปรอบๆตัว แต่ไม่พบอะไร นอกจากเงาตะคุ่มของต้นไม้น้อยใหญ่ ส่วนเบื้องบนมีเพียงจันทร์เสี้ยวเล็กๆ แขวนประดับบนท้องฟ้า ความหลุบหลู่ที่เห็นช่วยเพิ่มความน่ากลัวให้มากยิ่งขึ้น เธอรู้ว่าโดนดีเข้าแล้ว